สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่ง สวัสดียามเช้า กินข้าวเช้าครับ ว้า จม เอ้ย ไม่ได้จมหรอก มันจมแหละ จมดินทราย แล้วมันไปไม่ได้ ติดกระโปง <laughs> ยับเลย เจ้าขุนเงิน ได้สามเที่ยว เที่ยวที่สี่ <coughs> นี่เที่ยวที่สี่นะนี่ อันนี้พี่ต้องให้ผมอีกเที่ยวหนึ่งนะ
เอ๊ะ มันต้องไปเทก่อนไง
นั่นแหละ
นั่นแหละ ที่จะตั้งใจ
ได้อะไรกินข้าว
ปลา
ไก่เหรอ ปลาเหรอ
ครับ ไปบ้างวะ
โอ้ สุดจัด อยากกินไง
มีปลาอยู่นะ
ฮะ
เป็นไม่ย่างเหรอ
ไม่เป็นไร อันนี้อะ นี่อะไร
ปลาไหม
แกะ แกะเลย
ย่างแล้วก็
อู้ ของอร่อย อ๋อ นี่ครับ กับข้าวของเราวันนี้
บ้าน บ้าน
ดูครับ ปลาดุกย่าง ดุกย่าง มีน้ำจิ้มนะครับ ก็ปลากระป๋อง วิ่งสี่คันครับวันนี้ สี่คันเหมือนเดิม เท พี่ไปเทตรงไหน ตรงนั้นนะ
ไปเทตรงนั้นเลยไหมล่ะ เทตรงโล่ง
เทตรงนี้มันเสร็จก่อน
เออ เทตรงนี้ ให้พวกน้อยเขาเทนั้นก็ได้ เทตรงนั้นเสร็จ
เอาแกเอาอีกกี่เที่ยวอยู่
ก็ชาวบ้านแกก็เอาอยู่ เทตรงนั้นให้มันเสร็จก็ได้
โล พี่เต๋า พี่ตั้มไปไหน
ตั้ม
ไม่กินข้าวเหรอ ครับ โอ้ ตาน้อย ตาน้อย 175 ถ่าย ต้องถ่ายมุมนี้ครับ ไปกี่เที่ยวแล้วตา
เที่ยวนี้เลย
โอ้ ได้เยอะกว่าผมนะ เพิ่งได้สี่เที่ยวเอง
เออ เอ็งไม่ได้วิ่งกับเขาหรอก
แน่ <laughs> ดูครับ <coughs> เฮ้ย อ่ะ โอ้ ก็ใช้ได้ปกติ <laughs> ไม่มีอะไรเสียหายครับ แต่ยางก็ไม่แบนเท่าไหร่นะ ลมพอดีแล้ว โอ้ แสบตาเลยว่ะ ลืม กินข้าว
ไอ้นี่มาจากไหน รองมาจากไหน
ใส่น้ำจิ้มนะ ใครเอาปลามาให้แดงบอก นู่นไอ้น้ำปลาหวานอยู่ในถุงนั่น จะกินไหม ไม่กินก็เอา เนี่ย น้ำปลาหวานกินกับสะเดา โอ้ บายมา ปลาร้าเอาเลย ลูกกินมันฮบบ่
ต้องใช้กินแล้วหรือเปล่า
ยัง เขากินเข้าไปแล้วมั้ง
บายบายบ่
บายก่อนมา
อู้ มาแล้ว
กินไม่หมดหรอก เคยกินไม่หมด น้ำปลาหวานเอามาหนู มันจะเป็น อ่ะ นี่
ช้อน
กินกับสะเดา
อุ้ย นั่นแหละ
โอ้ หล่อเลย
อ้าว
ทำจ้องจ้องพี่แมคโครนั่นใต้แถว
เจ๊ลุกเลยค่ะ
นี่มีห้อย
โอ้ย
โอ้ย
ขาวจั๊วะครับ
แต่น้ำพริกสะเดาหวานเลยนะ
นี่สะเดา
มาน้อง
เอามาใส่มากับน้ำ
ปลา
เอง
อู้ ปลาเผาเกลือ
ใส่ถุง
ปลาเผาเกลือครับ กินข้าวครับ กินข้าว
เตาบ่
รถราจอดรอเซล
ไหน
ได้ไหม บอรันเซมี่
อ๋อ
ตารุไปนู่นเลย
ตีโน่อีน่าหนู ไม่กระเดาบับ น้ำปลาหวานกินกับสะเดา
ครับ
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาเลย
จมเที่ยวหนึ่ง
มันจะทำเล่นหรอ
นน
จมเลย
โอ้
กาวไปแล้วมั้ง กาวเยอะด้วย
อี เมนเตนเอง
นู่นพี่อะไรยัน
ไม่โอ้ย นู่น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 
โอ้
ปลาหวาน
โอ้
โอ้
จ้า ปลาหวาน
เมนเตนเอง
กะเอะลังรุ่นเนาะ
จับมือ
ทำไมถึง
มาวางไว้เยอะๆ
ไม่ดีแล้วมันที่มันไม่จิกไปหมดนี่น้ำจิ้มเนี่ยจัดกระจายงูกัดโอ้ยจิโร่
โอเคครับ ต้องกินข้าวก่อน
บ้านเจอลวกตัวนู้นคือเจอตัวไอ้
ฮะ
ชิโร่ จะเอาด่า
สะดาวลวิ่งเลยนะ
ไอ้เจ๊ใหญ่เลยตัว ฮะ เดี๋ยวมันโยสะเดาตัว
ทำไมกินอันนี้เนาะ
แต่มันตัวโยสะเดาตัวพ่อเว็บเลยตุบอก
บัดไปทำโตลงหา
<laughs>
เพียงน้องมาตรหินบานลัง
โอ้ แม่
ตัวประยูรบึลัง
น้องมาที่นั่น
ในตั้มจ่อที่มัน
ต้องไปซื้อน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้กัน
แม่บ้านเดียว ติ้งครั้ง
เต๋ากินข้าวมา
ไม่ลงมานะ
ยอมลงให้ โทรศัพท์หาสาว
แม่บ้านว่าปลอหินกระดาษเปียตุตรงเมตรา
นี่วิ่ง 4 คันก็เท
อะไรถ้าพยูรไปตัวหมอ
เย้
โอ้ ต้องลงฝั่งนั้น ฝั่งนี้เปิดไม่ได้ครับ
พี่นนท์ ทุกเราคำซอซอดอนมโรทาบัดนมหมด
ยับ โอ้ น้ำแข็งมาแล้ว ชุดช่างเลยครับ
โอ้วันนี้ใส่ชุดอะไรมา
ว้า
นี่ไงชุดส้มเลยชุดเนี้ย
เออทำให้ใส่หรอกชุดเนี่ย
ใส่ชุดนี้อะไรส้ม